ท่ามกลางเมืองหลวงที่รายล้อมไปด้วยวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ชุมชนเล็กๆ ที่เป็นดั่งมิตรสหาย กับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา แหล่งเชื่อมโยงองค์ความรู้ร่วมสมัย กับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ฝังลึกในวิถีชีวิตของผู้คนมาอย่างยาวนาน
สวัสดีครับผมนายจักรพันธ์เพไพครับผู้ดูแลหัวโขนบ้านศิลปะไทยครับพูดถึง ในชุมชนวัดบางไส้ไก่แห่งนี้ครับเป็นชุมชนครับที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ครับตั้งแต่ปลายกรุงธนบุรีนะครับเนื่องจากว่านะครับชาวเวียงจันทร์นะครับ ได้อพยพมานะครับตั้งถิ่นฐานในกรุงธนบุรีในช่วงปลายรัชสมัยนะครับของกรุงธนบุรีบริเวณนี้จึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนนะครับ ชุมชนลาวครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนชื่ออีกทีก็เป็นชุมชนวัดบางไส้ไก่นะครับซึ่งจะมี ศิลปะวัฒนธรรมนะครับอันเก่าแก่นะครับของกรุงธนบุรีอยู่ นะครับ ด้วยนะครับชุมชนวัดบางไส้ไก่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในบริเวณนะครับใกล้กับมหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับทางมหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับช่วยมาสนับสนุนนะครับทางด้าน ในการอนุรักษ์นะครับในงานศิลปะวัฒนธรรมนะครับในชุมชนแห่งนี้นะครับซึ่งชุมชนแห่งนี้นะครับจะมีจุดเด่นนะครับในด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับที่มีความหลากหลายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการทำขลุ่ยของหมู่บ้านลาวนะครับงานศิลปวัฒนธรรมประเภทหัวโขน นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เป็นงานศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญของชุมชนวัดบางไส้ไก่แห่งนี้หัวโขนบ้านศิลปะไทยแห่งนี้นะครับก่อตั้งโดยนายสุขเพไพครับซึ่งเป็นผู้มีผลงานดีเด่นของประเทศไทยครับสาขางานช่างงานฝีมือครับในปี 2534 นะครับและนางเจริญกิจราชนะครับซึ่งเป็นภรรยาครับซึ่งเป็นผู้มีผลงานดีเด่นของกรุงเทพมหานครในด้านการอนุรักษ์ของไทยดีเด่นในปี 2543 นะครับหัวโขนบ้านศิลปะไทยนั้นถือเป็นของดีนะครับได้รับการยกย่องเป็นของดีของเขตธนบุรีในปี 2540 นะครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปในระดับ 5 ดาวนะครับ ได้รับรางวัลนะครับในปี 2546 นะครับหัวโขนบ้านศิลปะไทยนะครับก่อตั้งเมื่อปี 2501 นะครับ ได้เข้าร่วมการประกวดนะครับงานสินค้าไทยของหอการค้าไทยครับได้รับรางวัลนะครับสินค้ามีคุณภาพนะครับในปี 2507 เป็นต้นมาครับจึงได้ก่อตั้งเป็นหัวโขนบ้านศิลปะไทยขึ้นมา ครับประวัติของหัวโขนบ้านศิลปะไทยครับในปัจจุบันนะครับได้ มาถึงรุ่นที่2ครับซึ่งผมครับนายจักรพันธ์เพไพนะครับเป็นผู้ดูแลต่อจากคุณปู่คุณย่านะครับก็ในทุกวันนี้ครับก็ยังทำการผลิตนะครับ ในงานช่างงานฝีมือครับประเภทหัวโขนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานหัวโขนนะครับหัวใหญ่นะครับในการประเภทในการใส่การแสดงแล้วก็หัวโขนที่เป็นในลักษณะของที่ระลึกที่เป็นลักษณะของหัวเล็กนะครับในลักษณะที่เป็นไซส์ต่างๆครับผม ขั้นตอนที่1ครับจะเป็นการปะหุ่นนะครับ เป็นการนำเอาหุ่นที่เป็นลักษณะของหุ่นปูนมาชโลมด้วยแป้งเปียกนะครับ แล้วก็นำกระดาษนะครับมาปิดลงในหุ่นปูนที่เราเตรียมไว้นะครับ ในลักษณะของหัวโขนหน้ากลางๆนะครับ แล้วนำกระดาษนะครับที่เราตัดเตรียมไว้ที่แช่น้ำไว้ครับนำมาปิดนะครับลงในหุ่น ที่เราต้องการที่จะทำให้เป็นหัวโขนนะครับ ปิดซ้ำไปซ้ำมานะครับ ประมาณ 5-6 ชั้นนะครับ ปิดให้บริเวณโดยรอบของหัวโขนนะครับ การปะหัวโขนนะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับของการปะหัวโขนนะครับ ก็คืออย่าให้กระดาษนั้นชิ้นใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วพยายามดูว่าหัวโขนนะครับ ที่เราปะลงไปนั้นนะครับ มีความหนานะครับได้พอสมควรหรือยัง เพราะว่าถ้าการปะหัวโขนนั้นบางเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เวลาเรานำไปติดตั้งลายนะครับ หรือนำไปเขียนง่ายครับ ก็จะทำให้ตัวโครงสร้างนั้นมีความอ่อนยวบนะครับของกระดาษนะครับ ก็จะทำให้มีความบิดเบี้ยวง่ายๆ ดังนั้นนะครับ ขั้นตอนการปะจึงสำคัญครับ เพราะว่าเป็นการสร้างเริ่มต้นโครงสร้างของหัวโขนนะครับ ให้เกิดความแข็งแรงนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ ปะนั้นให้เกิดรอยต่อมากจนเกินไปนะครับ พยายามขัดนะครับ พยายามกด กระดาษนะฮะให้เรียบเสมอกันนะครับ แล้วก็หมั่นชโลมนะครับ ตัวกาวหรือแป้งเปียกนะครับ ให้ทั่วบริเวณนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นความเป็นเนื้อเดียวกันครับของกระดาษ นะครับ หลังจากนะครับปะกระดาษนะครับ ได้ตัวหุ่นของตัวหน้าโขนมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาทำการปั้นหน้าครับ เวลาหลังจากการปะกระดาษเสร็จแล้ว เราจะต้องนำนะครับตัวหุ่นที่เป็นโครงสร้างกระดาษนั้นนะครับนำไปตากแดดนะครับ ประมาณ1วันนะครับ เพื่อให้กระดาษนั้นแห้งแล้วก็เซ็ตตัวนะครับ เราจากนั้นนะครับเราจะนำโครงสร้างของหัวโขนที่เป็นลักษณะของกระดาษนั้นนะครับ มาตกแต่งนะครับ ปั้นด้วยดินนะครับ ให้เกิดเป็นลวดลายเป็นคิ้วเป็นตาเป็นจมูกเป็นปากนี้ขึ้นมานะครับโดยการใช้ดินที่เราผสมขึ้นมานะครับ การปั้นหน้าหัวโขนนะครับ สิ่งสำคัญของการปั้นหน้าครับ ก็คือการปั้นขึ้นรูปนะครับ ให้มีความเรียบนะครับ โดยเทคนิคอาจจะเป็นการใช้เครื่องมือในการปั้นหรือนะครับ การใช้งานนะครับ รูปไล้ดินนะครับ ให้เกิดความเรียบครับ แล้วก็ทำให้ลายนั้นเกิดความคมชัดขึ้น นะครับถ้าลายนะครับหัวโขนนั้นเราจะเน้นนะครับในเรื่องของสัดส่วนของลายครับ ถ้าลายนะครับมีความคมชัดนะครับ ก็จะทำให้หัวโขนนั้นมีเสน่ห์ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนของการตีลายครับหลังจากเราปั้นใบหน้าของตัวละครนะครับหัวโขนเสร็จเรียบร้อยครับเราจะต้องทำการนะครับนำนะครับแม่พิมพ์นะครับที่เป็นลักษณะของลายไทยลวดลายต่างๆนะครับการนำดินกดลงบนแม่พิมพ์ครับให้เกิดเป็นลวดลายขึ้นมาครับเพื่อใส่ครับเป็นเครื่องทรงของหัวโขนนะครับในลักษณะต่างๆครับตามตัวละครนะครับที่เราต้องการรังสรรค์ขึ้นมานะครับวิธีการทำครับหนึ่งก็คือการเตรียมแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ที่เราจะใช้กดลายครับจะเป็นลักษณะ นะครับของพิมพ์ที่มีลวดลายของลายไทยอยู่แล้วครับจากนั้นนำดินมานะครับมากดให้เกิดลวดลายขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับแกะออกแล้วนำมาประดับตกแต่งนะครับลงบนหัวโขนที่เราเตรียมไว้นะครับ เทคนิคการตีลายครับเวลาเรานำดินครับที่จะกดลงในตัวพิมพ์ลายที่เราเตรียมไว้นะครับดินนั้นจะต้องไม่เยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับเวลากดนะครับอย่าพยายามให้ลายขาดนะครับลายจะต้องครบถ้วนนะครับตามบล็อกที่เรากำหนดไว้ครับจากนั้นนะครับแกะมาออกมานะครับแล้วนำไปติดนะครับให้ตรงกับตำแหน่งนะครับที่เรากำหนดไว้ครับไม่ให้เบี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวาจนเกินไป นะครับการติดลายการเว้นช่องไฟครับให้เกิดความสม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้ตัวลวดลายนั้นมีความสวยงามนะครับ ทำให้หัวโขนนั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นหลังจากเราทำการตีลายครับติดลวดลายลงบนหัวโขนเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปในการครับก็คือการลงรักปิดทองนะครับการลงรักปิดทองในสมัยก่อนครับจะใช้ยางรักนะครับเป็นการทาลงในลวดลายนะครับเครื่องทรงของหัวโขนนะครับแต่ในปัจจุบันนั้นนะครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้ถ้าเราใช้ยางรักนั้นจะเกิดการใช้เวลาในการทำงานได้นานขึ้นนะครับดังนั้นจึงปรับเปลี่ยนนะครับ จึงปรับเปลี่ยนเป็นการใช้สีน้ำมันนะครับในการชโลมลงไปบนเครื่องทรงนะครับที่เราได้ตีลวดลายไปแล้วครับเพื่อทำการปิดทองเพื่อจะให้ลดระยะเวลาให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในการปิดทองนะครับลักษณะของสีน้ำมันครับเป็นสีน้ำมันของเป็นสีเหลืองนะครับเพื่อให้กลมกลืนกับเนื้อทองนะครับที่เราจะนำมาปิดไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนะครับลงสีน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วครับลองนำไปตากแดดให้แห้งนะครับ พอหมาดๆนะครับยังไม่แห้งสนิท จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการปิดทองนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือตัวแผ่นทองครับมาปิดบริเวณโดยรอบเครื่องทรง นะครับที่เราทาสีน้ำมันไว้ นะครับแปะทั่วเลย นะครับ หลังจากเราปิดนะครับแผ่นทองนะครับโดยบริเวณโดยรอบเครื่องทรงแล้วครับเราจะใช้แปรงนะครับในการปัดทองครับหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าการกระทุ้งทองนะครับโดยการใช้แปรงนะครับขนสั้นนะปัดลงไปนะครับกดลงไปที่ตัวทองที่เราปิดนะครับเพื่อให้ตัวผงทองนะครับหรือตัวแผ่นทองนั้นแทรกซึมเข้าไปในตัวลวดลายครับที่อยู่ในบริเวณซอกเล็กซอกน้อย นะครับเพื่อให้เกิดความเหลืองอร่ามนะครับของแผ่นทองโดยทั่ว หลังจากเราปิดทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการลงสีพื้นนะครับ เพื่อเตรียมนะครับสำหรับการเขียนใบหน้านะครับต่อไปนะครับ โดยการใช้สีพื้นนะครับ ก็คือสีขาวเนี่ยทาบริเวณโดยรอบนะครับของหัวที่ไม่ใช่เครื่องทรง ขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการเขียนใบหน้าของหัวโขนนะครับ ซึ่งการเขียนใบหน้าครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวละครครับลักษณะจะมีใบหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ สีที่เราจะใช้ในการเขียนหน้านะครับ ในการเขียนหัวโขนนะครับ จะเป็นลักษณะของสีอะคริลิกนะครับ ในสมัยก่อนนะครับจะใช้ลักษณะของสีฝุ่นนะครับในการทำแต่เนื่องจากนะครับเดี๋ยวนี้ครับวิวัฒนาการในการใช้สีนั้นมีมากยิ่งขึ้นครับในปัจจุบันก็จึงมักจะนิยมในการเขียนใบหน้าของหัวโขนเนี่ยมักจะใช้สีลักษณะของสีอะคริลิกนะครับในการเขียนนะครับ หลังจากเราทำการเขียนใบหน้าหัวโขนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการทำหัวโขนก็คือ เราก็จะนำพลอยนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เม็ดพลอยเนี่ยนำมาติดลงบนเครื่องทรงต่างๆของหัวโขนนะครับ วิธีการทำก็คือการนำเอากาวลาเทคนะครับ แต้มลงไปนะครับในช่องนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ บนเครื่องทรงแล้วนำพลอยมาติดลงไป นะครับ ตามช่องที่เรากำหนดไว้ นะครับ ให้ทั่วบริเวณหัวโขน เมื่อเสร็จจบกระบวนการขั้นตอนในการทำเราก็จะได้เป็นหัวโขนหัวใหญ่หัวนี้ขึ้นมานะครับนี่คือเสร็จสิ้นกระบวนการในการทำงานทั้งหมดนะครับก็ได้หัวใหญ่เป็นหัวหนุมานหัวนี้นะครับ ทางหัวโขนบ้านศิลปะไทยนะครับ จะมีหัวโขนอยู่ 3 ขนาดด้วยกันก็คือ 1 ก็คือขนาดหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ขนาดหัวเล็กนะครับ แล้วก็เป็นไซส์สุดท้ายคือขนาดหัวจิ๋ว นะครับ ก็หัวใหญ่นี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นใช้ในการสวมใส่ในการแสดงนะครับโขนนะครับ ส่วนหัวเล็กเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยส่วนมากจะเป็นในลักษณะของของที่ระลึกนะครับ ทางหัวโขนบ้านศิลปะไทยก็จะมี หัวโขนแบบหลากหลายแบบนะครับ หลากหลายขนาดไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เป็นลักษณะของเป็นเสียงบูชา อย่างเช่นพ่อแก่พระพิฆเนศพระพิราพหรือเสียงที่เป็นลักษณะของในการเป็นงาน souvenir นะครับเป็นของที่ระลึกก็จะเป็นหัวประเภทหัวในรามเกียรติ์อย่างเช่นทศกัณฐ์หนุมานพระลักษมณ์พระรามอย่างนี้เป็นต้นนะครับทางหัวโขนบ้านศิลปะไทยครับ จัดวางจำหน่ายสินค้าครับในปัจจุบันนะครับจำหน่ายที่บ้านก็คือหลังมหาลัยราชภัฏพระสมเด็จเจ้าพระยาในซอยบ้านบางไส้ไก่ซอย1นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือในเพจ Facebook นะครับหัวโขนบ้านศิลปะไทย
มหาวิทยาลัยกับชุมชน เมื่อร่วมกัน องค์ความรู้จะไม่สูญหาย และหัวใจของศิลปะไทย ยังคงเต้นอยู่ในลมหายใจของคนบางไส้ไก่ ความทรงจำไม่ได้เป็นเพียงอดีต แต่คือผู้สร้างปัจจุบันและอนาคต BSRU Learning Space ทุกที่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้